สวัสดีครับผมนาย SIRACHAT SUWANNARAK นะครับรหัสนักศึกษา หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด จากสาขาการจัดการสารสนเทศและคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายกัน การทำงานของ source code บท ของเวิร์กช็อปที่ แปด นะครับ เรื่อง JSON นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาที่ไฟล์ นี้นะครับ JSON Service นะครับ ในส่วนบรรทัด นี้นะครับก็คือ จะเป็น ก็จะ require once วันนะครับ ก็จะมีการเรียกใช้ไฟล์ เอ พี ไอ หนึ่ง นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ต่อแล้วก็ บรรทัดนี้ก็จะเป็นการสร้าง Object นะครับ โดยจะเก็บ ไว้ในตัวแปร dollar sign เอ พี ไอ เอ พี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง การประกาศ array นะครับ โดยจะเก็บตัวแปรไว้ใน อ่า dollar sign JSON service นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้ listDepth นะครับ ต่อต่อไปก็มาที่ไฟล์ เอ พี ไอ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน construct นะครับ ก็คือ ในส่วนนี้ก็จะมีการเรียกใช้ก็ต่อเมื่อสร้าง Object ใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับตรงตรงตรงจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ก็คือ เป็นการสร้าง connection นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน destruct นะครับ ก็คือ จะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อฟังก์ชันถูกทำลายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น this ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าว่างนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน listDepth นะครับ ก็จะทำงานก็ จะทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับ โดย ที่บรรทัดนี้นะครับก็คือ จะเก็บ ส่วนของ เอส คิว แอล นะครับ โดยจะเก็บไว้ใน ตัวแปร select depth นะครับ ต่อไปนะครับก็จะ query query ตัวแปร select depth ออกมานะครับ แล้วก็จับกับ array นะครับ โดยเก็บไว้ใน depth array นะครับ แล้วก็เข้าเงื่อนไข if นะครับ โดยที่ ถ้าตัว result ไม่เท่ากับ false นะครับ เข้า loop while นะครับ ก็จากนั้นครับก็จะทำการตรวจสอบว่าตัวขอไปครับ ขอไปในส่วนนี้ครับก็คืออ่า if ถ้าแล้วก็เข้าในส่วนของ if นะครับก็ if ก็จะตรวจสอบว่า result ไม่เท่ากับ false นะครับ ก็จะแล้วก็เข้า loop while นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มันก็จะแสดง แสดงข้อมูลจนกว่าจะครบนะครับ โดยที่จะแสดงมาเป็นแถวนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ครับก็จะ return return div array ออกมานะครับ แล้วก็เราก็กลับไปที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มันก็อ่า echo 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 method JSON encode นะครับ โดยที่พารามิเตอร์ก็เป็น JSON service นะครับ ต่อไปก็เราก็จะมาดูผลลัพธ์มันนะครับ ให้เราเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามานี่ครับ แล้วก็นี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ ก็จะเป็นของ เอ พี ไอ สอง นะครับ อืมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกใช้ไฟล์ เอ พี ไอ สอง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกไฟล์ เอ พี ไอ สอง ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน construct นะครับ ก็คือจะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อสร้าง Object ใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง construct ขอไปครับ connection ครับ สร้าง connection แล้วก็บรรทัดบรรทัดตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็คือ จะเป็นการจะเป็นการอ่านไฟล์ออกมาเป็นค่า JSON เป็น พี เอช พี นะครับ ก็เป็นอยู่ในรูปของ เอส เอ นะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน destruct นะครับ ก็คือจะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อ Object ถูกทำลายนะครับ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ connection นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชัน list depth นะครับ ก็จะทำงานในส่วน ก็จะ ทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดตรงนี้ครับก็คือจะเป็นการเก็บ เอส คิว แอล นะครับ เก็บไว้ใน select depth นะครับ แล้วก็ query select depth ออกมานะครับ จากนั้นก็ประกาศตัว ประกาศ array นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน depth array นะครับ จากนั้นก็เข้าเงื่อนไข if if นะครับ แล้วก็จะตรวจสอบว่า result ไม่เท่ากับ false นะครับ ก็จะมาเข้า loop while นะครับ แล้วก็จะแสดงข้อมูลออกมาเป็น ออกมาทั้งหมดแล้วก็ออกมาเป็นแถวนะครับ จากนั้นก็ return ค่า return return ค่า depth depth array นะครับ แล้วก็เราก็กลับมา หน้านี้นะครับ หน้า JSON Service นะครับ แล้วก็ มาตรง นี้มันก็จะ echo method JSON encode นะครับ encode นะครับ และก็ จะ return ค่า JSON service นะครับ แล้วก็เราก็มาดูผลลัพธ์นะครับ แล้วก็นี่ครับผลลัพธ์ของมันนะครับ ต่อไปนะครับก็ จะเป็น เอ พี ไอ สาม นะครับ เอ พี ไอ สาม แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นการเรียกใช้ไฟล์ของ เอ พี ไอ สาม ก็คือไฟล์นี้ครับ โดยจะมี การรับค่าของ pdef นะครับ มาเป็น method get นะครับ จะเก็บไว้ในตัวแปรของ getDep นะครับ แล้วก็ บรรทัดนี้ก็คือ จะเป็นการสร้าง Object นะครับ แล้วก็เอามาเก็บ สร้าง Object ใหม่แล้วก็เอามาเก็บไว้ใน ตัวแปร เอ พี ไอ นี้นะครับ แล้วก็จะประกาศ array นะครับ แล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร อ่า dollar sign JSON service นะครับ บรรทัด นี้ก็ จะเป็น อ่า ก็จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน listDepth นะครับ โดยจะส่ง listDepth ไปนะครับ แล้วก็เรามาที่ไฟล์ เอ พี ไอ สาม นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือฟังก์ชัน construct นะครับ ก็คือจะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อ อ่า สร้าง Object ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาตามมาในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการสร้าง connection นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านไฟล์อ่าน ค่าไฟล์ จากไฟล์ จากไฟล์นี้นะครับ จากไฟล์นี้ โดยจะอ่านค่าไฟล์แล้วก็จะเอา JSON มาแปลงเป็น พี เอช พี โดยรูปแบบของ array นะครับ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน distract นะครับ ก็คือจะเรียกใช้ก็เมื่อต่อเมื่อ Object ถูกทำลายนะครับ ตรงนี้ก็คือ อ่าการเคลียร์ ก็คือการเคลียร์ connection นะครับ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน listDepth นะครับ ก็จะ ใช้อ่านในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ก็ ต่อไปครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ จะเป็นการใช้ list depth นะครับ โดยส่ง get depth นะครับ ตรงนี้บรรทัดนี้ก็คือ เป็นการเก็บ เอ เอส คิว แอล นะครับ เอามาเก็บไว้ใน select depth นะครับ จากนั้นก็ทำจะทำการ prepare นะครับ prepare ไป prepare อ่า selection ต่อไปครับ select depth นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการ bind parameter โดยผูก pdepth กับ getDepth นะครับ จากนั้นก็ execute ออกมาครับ แล้วก็ จะประกาศ array นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน ตัวแปร depth array นะครับ จากนั้นก็เข้าเงื่อนไข เงื่อนไข if นะครับ ก็คือ จะตรวจสอบว่า statement ไม่เท่ากับ false นะครับ แล้วก็เข้า loop while นะครับ ก็คือจะแสดงข้อมูลออกมาทั้งหมด โดยแสดงเป็นแถวนะครับ จากนั้นก็ return ค่า depth array นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า JSON Service นะครับ ก็คือจะ echo ค่า JSON encode นะครับ โดยจะส่ง JSON Service นะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์นะครับ ก็นี่คือผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า JSON Service นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ method post นะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ method post ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคือจะเรียกเรียกใช้ไฟล์ เอ พี ไอ สาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น จะทำจะ ทำค่า pdef นะครับ มาเป็น method post นะครับ โดย เอามาเก็บไว้ใน get get def นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการสร้าง object ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเก็บไว้ใน เอ พี ไอ ตัวแปร เอ พี ไอ เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ประกาศตัวแปรนะครับ ต่อไปครับประกาศ array นะครับ เอามาเก็บไว้ใน JSON Service นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นการเรียกใช้ จะใช้เป็นการเรียกใช้ list เรียกใช้ฟังก์ชัน list depth นะครับ ก็คือโดยมีพารามิเตอร์เป็น get depth นะครับ จากนั้นก็ให้เรากลับมาที่หน้า หน้า เอ พี ไอ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือฟังก์ชัน construct ก็คือ อ่าเป็นการ จะเรียกใช้ก็เมื่อต่อเมื่อ เราสร้าง Object ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วน ตรงนี้นะครับก็คือ อันนี้นี้ก็จะเป็นการอ่าน ค่าไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ ไฟล์นี้นะครับ จะอ่านเป็นไฟล์เป็นจะแปลงเป็น JSON เป็น พี เอช พี พี เอช พี นะครับ แล้วก็ อยู่ในรูปของ array นะครับ อ่า ถึงไหนละ ส่วน ตรงนี้ถึงบรรทัดที่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของจะเป็นการสร้าง connection นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการ ก็คือฟังก์ชัน destruct destruct นะครับ ก็คือ จะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อ อ่าเราก็ทำลาย object ไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ อ่าเป็นการเคลียร์ connection นะครับ ตรงนี้ เป็น ฟังก์ชัน list depth นะครับ จะมีการ connected get get depth นะครับ ต่อมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บ เก็บ เอส คิว แอล นะครับ เอาไว้ใน select select depth นะครับ จากนั้นก็ทำการ prepare prepare จากนั้นก็ prepare อ่า select depth นะครับ จากนั้นก็ทำการ bind parameter โดยผูก pdep กับ getdepth นะครับ จากนั้นก็ execute ออกมาครับ ตรงนี้ก็คือ ประกาศ array นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน get array นะครับ แล้วก็ มาเข้าใน loop ต่อไปครับ เอามาเก็บไว้ใน depth array นะครับ แล้วก็เข้าเงื่อนไข if if นะครับ โดยจะตรวจสอบว่า statement ไม่เท่ากับ อ่า false นะครับ แล้วก็ทำการจะทำใน loop while นะครับ จากนั้นก็แสดงข้อมูลจนกว่าจะครบนะครับ โดยแสดงข้อมูลออกมาเป็นแถวนะครับ จากนั้นก็ return depth array นะครับ แล้วก็ให้เรากลับมาด้านนี้นะครับ จากนั้นก็ echo method echo method JSON encode นะครับ โดยมีพารามิเตอร์เป็น JSON อ่า service นะครับ ต่อมาให้เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์ สามสิบ นี่ครับ ยี่สิบ ครับเป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปใน วันนี้ครับ ก็ผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ